สวัสดีพี่น้องแม่บัวมาเอาหญ้าดอกดาวเรืองเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นมาเด็ดยอดมื้อนี้มาเอาหญ้า หญ้าจั่งใดมางามไวแท้เจอพายุสองมื้อ หญ้าท่วมดาวเรืองเบิดพี่น้องเอ้ย เจอพายุสองมื้อ ท่วมดาวเรืองเบิดเลย เฮ็ดจั่งใด ภาวนาอย่าให้ตกให้งาดอีกจักสามสี่มื้อ หญ้าสิได้ตายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาต้นดาวเรืองบ่เห็นเลยนี่พี่น้อง แน่ หกคักหกแน่ เดี๋ยวหาต้นดาวเรืองบ่เห็นเลย จ้า ดาวเรืองเด็ดยอดแล้วกำลังงาม กำลังงามกำลังขึ้น ดาวเรืองกำลังขึ้นพี่น้อง หญ้ามีแต่ต้นอัน ต้นอันยางๆเห็นไหมพี่น้องหญ้าใบแหลมก็ยังบ่เท่าใดดอก เรายังว่าฉีดยาใบแหลมได้อยู่แต่ว่าอั่น อัน หญ้าอันนี้ติพี่น้องเอ้ย ซะมาหลายแท้มืดตึ๊บไปเลย อ่า เฮ็ดสองคนกับพ่อตาเพิ่นจ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอย อืม จ้างเพิ่นมาซอยพี่น้อง เอาหญ้าดาวเรือง มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมหกแปดเนาะค่ะพี่น้อง หก หกเร็วหายพี่น้องหกเร็วหายมึงดู หกเร็วคัก อ่า แตกยอดขึ้นยาวแล้วพี่น้องแม่บัวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อนี่ยอดดอกไม้ เนี่ย ต้นดอกดาวเรือง งามแล้วพี่น้องนี่งามแล้วนี่ แตกยอดเร็วขนาดเลย เนี่ย งามงามคักพี่น้องงามคัก งามคัก เบิ่งหมองเอาหญ้าแล้ว เดี๋ยวมองเอาหญ้าแล้วให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง แถวแถวหญ้าแล้วงามบ่ นี่ เอาหญ้าแล้วงามคักพี่น้อง มีสองคน เอาหญ้าดอกไม้มื้อนี่สองคน จ้า เอาหลานไปไว้กับปู่ให้ปู่เบิ่งหลานมื้อนี้ ย่าสิมาเอาหญ้าดอกไม้ คันบ่ซั้นก็บ่ได้มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยค่าหลานน้อยเนาะ คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้ค่ะมันค่าหลานน้อย สิเอาหลานน้อยมานำก็บ่ได้มันบ่มีหม้องอยู่ อืมบ่มีเถียงไร่เถียงนาอยู่นี่ แต่ที่ว่ามาเฮ็ดสวน ดอกไม้นี่เฮ็ดแล้วก็คือกลับเนาะค่ะน้องพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อั่น จ้า เด้อพี่น้องเอ้ย กำลังงามดอกไม้ตาสะอ่อนคัก นี่ ว่าสิฉีดยาก็บ่ทันได้ฉีดเนี่ย มึงดู อืม หาลังอันนั้นสามต้น สามต้นบ่แยกก็มีสองต้นบ่แยกก็หลาย ผู้ใดบ่นี่ ปลูกคู่ ซุ่มข่อยเอายอดเหน็บไว้เห็นบ่ ซุ่มเอายอดเหน็บไว้ จ้าพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละค่ะนี่ เออบ่ไปเอาออกมาตะพุ่นเว้ย น่าสิไปเอาออกมาตะพุ่น เฮ็ดลัดเครื่องลัดกลาง มันบ่หูจักหน้ามองแล้ว ฮะ จักน้อยก็จอดติ <laughs> แต่แหละ ได้เอามีดน้อยข่อยมาบ่ เอา มีดดวงคู่กันนี่บ่เห็นแหมมีดอันดวงข่อยใส่อยู่สวนนั่นแหม แต่ว่าข่อยว่าผู้ใดเอาไปสายหันดอกว่า บ่เห็น ไปหาจังไดก็บ่เห็นว่าสิเอามาอั่น เด้อพี่น้อง เบิ่งดู เฮ็ดจั่งใดสิเอาไว้ หกคักหกแน่ เนี่ย จ้า หก ตาเพิ่นก็นั่งเอาผู้เดียวเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาอยู่จั่งซี้ล่ะ จ้า มื้อหนึ่งคันเฮ็ดไวก็ได้หลายคันเฮ็ดช้าก็ได้น้อยล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาโทรหาเจ้าบ่ ฮะ เขาไอ้เด็กน้อยแม่ได้โทรหาบ่ เจ้าโทรหามันติ มันว่าจั่งใดล่ะ เออ เออ ไผ เอา เขาว่าไปเฮ็ดซอยเลาแหน่มันบ่เป็นตาแล้วง่ายว่าซั่นก็เลยได้มา กระเทิงฝนบ่ตกก็ว่าสิมาอยู่แล้วล่ะมันฝนบ่ตก พายุมันออกแล้วมันก็สิอั่น เอาหลานไปไว้นำปู่แล้วก็เลยหนีออกมา มาเอาหญ้าดอกไม้พี่น้องสิมาลกหญ้าดอกไม้ ลกก็บ่โดนดอกลกก็ได้ เพราะว่าหญ้าใบแหลมมันก็สิได้ฉีดยาเอานั่นล่ะมันสิเอามันบ่ได้ร้อนดอก ก็สิได้เอาตั้งแต่ซุมหญ้าใบมนนั่นล่ะหญ้าใบแหลมก็ดึงออกปะปลายไป มันนั่นดอกไม้มันนั่น พอใส่ปุ๋ยแล้ว ดอกไม้งามแล้วพอใส่ปุ๋ยแล้วบัดนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย พายุออกหัวนี่ก็สิพอดีล่ะ ใส่ปุ๋ยก็สิพายุมาก็สิพอดีเลย กับพายุหัวที่สองเนาะ แม่นบ่ พายุหัวที่สองก็สิพอดี เฮาใส่ปุ๋ยลกหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยพายุหัวที่สองก็สิเข้ามาพอดีดอกไม้ก็สิซัดเลย ก็สิมาตีดินตีแปลงขึ้น โอบต้นไว้ คันบ่ซั้นก็บ่ได้ ต้นมันสิล้ม คันเฮาบ่ตีแปลงโอบต้นไว้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย งามแล้วนี่เด็ดยอดให้คราวเดียวนึงนี่ ซัดจั่วหลัวจั่วหลัวขึ้นนี่งามคัก จ้าท้ายคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่บัวในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ